จับ 2 หนุ่มปัตตานีขนระเบิดปลายทางภูเก็ต วันที่ 24 มิถุนายน 2568 เวลาประมาณ 3 นาฬิกา 30 นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพังงาได้ตั้งจุดตรวจบริเวณแยกบายพาสหน้าศาลากลางจังหวัดพังงา ระหว่างปฏิบัติหน้าที่พบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อฮอนด้าซิตี้สีดำมีท่าทีต้องสงสัย ขับเลี้ยวเข้าทางสถานีขนส่งพังงา จึงเรียกให้หยุดเพื่อตรวจสอบ ภายในรถพบชาย2คน คนขับได้แก่นายมูฮัมหมัดอายุ 29 ปี เป็นชาวยะหริ่งจังหวัดปัตตานี และนายสุไลมานอายุ 27 ปี เป็นชาวยะรังจังหวัดปัตตานี นั่งโดยสารมาด้านหน้าคู่กัน จากการตรวจค้นภายในห้องโดยสาร เจ้าหน้าที่พบวัตถุต้องสงสัย ซุกซ่อนในถุงซิปพลาสติกใส ลักษณะเป็นนาฬิกาจับเวลาต่อพ่วงกับสายไฟ และแผงวงจร ถูกซ่อนรวมกับสัมภาระเสื้อผ้า และเครื่องนอนของทั้งสองคน เจ้าหน้าที่ได้แยกถุงดังกล่าว และเก็บไว้ในบริเวณวงล้อยางรถยนต์ เพื่อรอการตรวจพิสูจน์ โดยหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด หรือ EOD ต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่ามีดินระเบิดต่อพ่วงอยู่ด้วย เป็นระเบิดชนิดหนึ่ง ซึ่งต่อพ่วงกับระบบควบคุมเวลา จากการสอบสวนเบื้องต้น ผู้ต้องหาทั้งสองคน รับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างให้นำรถคันดังกล่าว พร้อมวัตถุระเบิด ออกจากบ้านสกอมอำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 23 มิถุนายน โดยใช้ GPS ที่เตรียมไว้เดินทางผ่านเมือง สงขลา รัตภูมิ พัทลุง ตรัง กระบี่ และทับปุด มุ่งหน้าภูเก็ต โดยทั้งสองคนผลัดกันขับรถ ก่อนจะมาถูกจับกุมในเขตเมืองพังงา ต่อมาเจ้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดพังงา และหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง พร้อมกับรวบรวมวัตถุพยานเพื่อขยายผลสืบสวน หาผู้อยู่เบื้องหลังต่อไป เบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมประสานหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้ เข้าร่วมตรวจสอบความเชื่อมโยง เพิ่มเติมต่อไป จบข่าว สวัสดีครับ